ยู
อ้าวสวัสดีค่ะ
นี่ฮะกำลังเก็บ <laughs> อันนี้แผนกอะไร
อันนี้ออเดอร์ค่ะออเดอร์
อันนี้ออเดอร์ ออนไลน์นะ พาทีมงานเข้ามา 2-3 คนก็อยากจะมาเที่ยวสวน
อ๋อได้เลยค่ะ
อันนี้คือแพ็คออนไลน์นะฮะนี่ฮะเก็บจากสวนสดๆแล้วก็มา
นี่ค่ะบริษัทออนไลน์มานั่งรอ
เหรออันนี้ของเบสใช่ไหม
อันนี้ของแฟด
แฟดอ๋อโอเค
มาเสนอก่อนเพราะว่าเหมือนแบบว่า
ถ้ากล่องมันแพงก็ไม่
ง่ายเราไม่เคยเจอลูกค้าส่งไว้
ไม่ทันพี่จะทำนี่ก่อนเดี๋ยวทำนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยกินคือข้างล่างเอา
ลา อันนี้4 โลอยู่ฝั่งนี้
สวัสดีครับวันนี้มาถึงสวนต้นคุณเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับสวนลำไยสระแก้ว นี่คือภาพที่ เห็นกันอยู่นะครับอันนี้คือเป็นแผนกแพ็ค ลำไยออนไลน์นะฮะ คนที่เป็น ดูแลสายพานการผลิตนี้คือคนนี้ฮะ เป็นยังไงครับนี่ฮะกำลังยุ่งไม่มีเวลาคุยเลยครับตอนนี้ <laughs> นี่ไม่มีเวลาคุยเลยนะครับ
ออเดอร์ล้นทะลักมากเลยค่ะ
ออเดอร์ล้นทะลักมากนะครับ
ใครที่รออยู่รอหน่อยนะคะถ้ายังไม่ได้ตอบแชท
นี่คือคุณนุชนะฮะคุณนุชที่ดูแลเรื่องการ สั่งของออนไลน์นะครับสั่งของออนไลน์แล้วก็เขาก็แบ่งกระบวนการนะฮะเมื่อวานนี้หลังจากเกิด เหตุความวุ่นวายขึ้นที่สวนลำไยที่นี้นะครับเพราะว่าคนเข้ามากันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะแล้ววันนี้ก็เลยมีการเรียนรู้และก็ปรับรูปกระบวนกันใหม่ก็คือ แบ่งกันนะครับใครที่เข้าสวนมาก็เดิน เก็บกินคนละ20 บาทส่วน สายเขาเรียกฮะ สายส่งของออนไลน์ซึ่งคุณนุชดูแลอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งมาทำกันอยู่บริเวณนี้นะครับก็จะมีแผนกเก็บลำไยแล้วก็เอามาให้แผนกนี้คัดเกรดนะฮะคัดแบบอย่างดีฮะเวลาส่งออกไปที่ต่างจังหวัดต้องดีแล้วก็ทุกกล่อง ถ้าคุณสั่งมา5 โลต่อ1กล่องเนี่ยเขาจะแถมเข้าไปอีกเท่าไหร่นะนุช
ประมาณ 2-3 ขีด
ประมาณไป 2-3 ขีดนะฮะเพราะว่าลำไยเนี่ยเวลาเราเก็บสดแล้วเนี่ยมันก็ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งมันจะน้ำหนักจะลดลงนะครับ แล้วก็เผื่อไว้การเน่าเสียการอะไรที่เวลามันใช้เวลาในการเดินทางไปแต่ละจังหวัดที่มากันแทบจะทั่วประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเผื่อประมาณ 2-3 ขีดต่อ 1 กล่อง 5 กิโลนะครับ นี่คือกระบวนการซึ่งเกษตรกรอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับที่จังหวัดสระแก้วเพราะว่าลำไยเนี่ยส่วนใหญ่จะส่งขายลงนะฮะส่งขายลงเพื่อส่งออกต่างประเทศ ซึ่งก็จะมีการคัดเกรดที่คุณภาพหน่อยนะครับ แต่ในปีนี้เนี่ยหลังจากที่ทางเพจผมธีระแสงสุรเดชแฟนเพจเนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็กลายเป็นปรากฏการณ์การท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนลำไย ครั้งแรกของจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าจะมีการเขาเรียกอะไรฮะ เรียนรู้แล้วก็ถ้าเกิดสวนไหนอยากจะทำก็ลองเอาไปทำได้นะครับ เพราะว่าสระแก้วเป็นเมือง พืชผลผลผลิตทั้งเมืองพืชไร่ทั้งเมืองพืชสวน เราก็ได้เปิดให้เห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริงแล้วมันก็ดีด้วยไม่ธรรมดาสู้กับจังหวัดอื่นได้เลยนะครับ อันนี้ที่ให้ดูนี่ก็คือแผนกแพ็คลงกล่องนะครับ ซึ่งก็จะมีกล่องนี้ฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่แพ็คแล้วเตรียมส่งนะครับ เตรียมส่ง ส่วนนี้ก็กำลังแพ็คพอเก็บ ลำไยจะเห็นว่าลำไยอยู่ข้างบนต้นเนี่ยฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ พอได้เรียบร้อยแล้วก็จะแพ็คลงกล่องนะฮะเขาก็จะคัดลูกใหญ่ๆ ลูกสมบูรณ์สวยๆแล้วก็แพ็คลงไปให้นะครับ ก็ 2-3 วันก็จะได้ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือว่าคือลำไยที่สั่งผ่าน inbox ของ ชยานุชลิงน้อยมาเมื่อคืนนะฮะพอหลังรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะแพ็คลงกล่องแล้วก็ส่งไปให้ ทาง บริษัทรับส่งของนะครับ เพราะฉะนั้นภายใน 2-3 วันได้ทานแน่นะครับ วันนี้เมื่อกี้ผมผ่านที่หน้าสวนก็จะมีหลายๆคนที่ตามเพจผมมานะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามารอบ2กันแล้วสื่อกันเป็นพลุงพลังเลยนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ของสวนลำไยสระแก้วนะครับ ใครที่ยังไม่มารีบมา เพราะว่าเมื่อวานนี้เท่าที่ทราบเนี่ย3 ตันทั้งออนไลน์และหน้าสวนนะครับ ขายไปละ3 ตัน เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่กันอีกกี่สัปดาห์ ใครยังไม่มาก็มาเที่ยวนะครับสวนนี่ก็จะอยู่ที่ระหว่างวูดเฮาส์กับมีเขามีเราเขาฉกรรจ์เนี่ยฮะอยู่เยื้องๆวูดเฮาส์แต่อยู่ติดกับมีเขามีเรา เพราะฉะนั้นหาไม่ยากใครที่มาทุ่งดอกไม้ก็ มาที่สวนนี้ถูกจะเห็นรถจอดเยอะๆนะครับ เดี๋ยวก็จะพาดูบรรยากาศที่ใน สวนต่อครับ อันนี้ผมเดินเข้ามาในสวนฮะ นะครับตอนนี้ก็จะเดินไปที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าสวนนะครับ ก็จะมีอีกสายพานการผลิตหนึ่งผมว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเขาแบ่งวันที่2เนี่ยจะแบ่งแก้ปัญหากันอย่างชัดเจนนะฮะอันนี้ก็คือเขาเก็บจากต้นมาแล้วก็กำลังที่จะแพ็คใส่ถุง นะฮะ กำลังแพ็คใส่ถุง อันนี้คือส่วนหนึ่งของการ แพ็คลงถุงนะฮะคนละลายการผลิตกับเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้จะเป็นการส่งออนไลน์ แต่นี่คือเก็บแล้วก็แพ็คใส่ถุงถุงละกี่โล
แล้วแต่จำนวนแล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ4 โล 100อย่างเงี้ยค่ะถุงละ4 โล4 โล
4 โลร้อยนะ 4 โลร้อยเพราะฉะนั้นพอ
ค่ะ
เก็บมาจาก นี่มาแล้วฮะ นี่ฮะมา ส่งมา ให้ดูรายการผลิต
อันนี้กลาง
ลำไย
ข้างนอก
นะฮะ
มันล้นมามันทับกันนะพี่
หลายๆท่านเห็นในเฟซแล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาทำกันยังไงเนาะ <laughs> เป็นการส่งลำไยออนไลน์กันสดๆนะฮะ
ลูกพ่อยังทำเหรอ
พอหลังจากได้มาแล้วนี่
ข้าวเหรอ
<coughs> จะมีการคัดนะฮะคัดลูกสวยๆกันเนาะคัดลูกสวยๆแล้วก็ส่ง ชั่งน้ำหนักแล้วก็ ขายไปนะฮะใครที่เข้ามาในสวนต้องการจะสั่งนี่ต้องไปสั่งกับคุณเตือนเนาะ
ค่ะ
<coughs> เขาจะจดนะฮะเป็นใบโพสต์อิทเป็นใบกระดาษจดมาแล้วก็จะให้แผนกนี้ก็เป็นหน้าที่จัด ก่อนที่จะ มารับของรับที่ไหน
รับที่หน้าเต็นท์เลยค่ะ
อ๋อมารับที่ข้างหน้าบริเวณด้านหน้านะครับ เอาละครับวันนี้มาเจอเจ้าของสวนนะฮะเจ้าของสวน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles>
อันนี้คุณเตือนเจ้าของสวนต้นเตือนที่ผมอยู่นะตอนนี้นะฮะเป็นไงบ้าง
ตามคิวอีกอะไรเขาจะตัดจาก ซื้อได้ปะ
feedback ตอนนี้
ขอซื้อได้ปะ 4 โล
ดีมากเลยค่ะ
นะดีมาก
เขาสั่ง
ค่ะ
เมื่อวานเป็นไงเล่าปรากฏการณ์
เมื่อวานนี้เราคิดว่าจะไม่มีคน พอสายๆหน่อยคนมาเต็มเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ เราจัดออเดอร์ไม่ทันเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เฉพาะหน้าสวนขายไปกี่ตัน
น่าจะประมาณตันนึงอะค่ะ
ตันหนึ่งหน้าสวนเนาะ
ค่ะ
รวมออนไลน์ด้วยเห็นเมื่อวานนี้คุณนุชบอกว่า
ออนไลน์นี้ไม่ค่อยได้ส่งเลยค่ะ เพราะออนไลน์ไปแค่ ประมาณ80ลังไหมเอ๋เนาะ
60ค่ะ
60เหรอคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นนุชบอกว่ารวมเมื่อวานเนี่ยประมาณ3 ตัน
ใช่
น่าจะค่ะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งสวนเลยอะค่ะ
ทั้งวัน
3 ตันเลยนะ
ค่ะ
วันนี้น่าจะไม่น้อยเหมือนกัน
ค่ะ <chuckles> วันนี้ก็เยอะค่ะ
พอวันนี้เนี่ย
แต่คนงานเก็บไม่ทันค่ะ
เหรอไม่มีคนงานคนงานไม่พอ
ค่ะ คนงานขึ้นน่ะมีน้อย แต่คนงานช่วยทำอะก็พอดีค่ะ แต่คนงานขึ้นน่ะมีน้อย ก็เลยไม่ทันค่ะ
แล้ว feedback คนที่เขามาเที่ยวเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าลำไยหวานเนื้อเยอะ
อืม
ส่วนนี้อร่อยมาก <chuckles>
นะโอเคอยู่ถึงเย็นเลยไหม
ค่ะ ถึงเย็นค่ะ เมื่อวานมืดเลยค่ะ
ยังมือเลยนะ
ค่ะ
งงๆกับปรากฏการณ์นี้ไหม
งงค่ะ <chuckles>
เคยขายแต่ส่งขายลงเนาะพอมาเจอแบบนี้
เคยแต่ขายล้งค่ะ
งง
ค่ะ <chuckles> งงมากเลยค่ะ
งงมากนะครับ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้คือ ปริมาณเนี่ยยังรองรับได้อีกนะใครมายังเที่ยวนะยังได้เป็นอาทิตย์นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเชิญชวน
ค่ะ ขอเชิญชวน <chuckles> คนที่อยากมาเที่ยวสวนต้นเตยลำไยนะคะ มาชิม มาช็อป มาแชะได้เลยนะคะ
คนละ
คนละ 20 บาทค่ะซื
ราคาขาย
ถุงเลย้ค่ะ
อกลับไปทานที่บ้าน 25 บาทนะคะ
ต่อกิโลนะ
ค่ะ ต่อ 1 กิโลนะคะ
นะก็มาเที่ยวกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเกษตรกรสระแก้วฮะสวนต้นเตือนลำไยอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ